นี่นะคะ แล้วก็ความนุ่มนะคะทำไม่ยากค่ะนะคะ สูตรนี้เรานวดครีมชีสไปในโดเลยนะคะ ทีเดียวค่ะนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะมาแช่ แครนเบอรี่กันก่อนนะคะมันมีแครนเบอรี่นะคะอยู่ในถ้วยนะคะนะเราก็มีน้ำเดือดนะคะเปิ้ลเทน้ำเดือดลงในแครนเบอรี่ค่ะนี่ นะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะแช่เอาไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะคะ จากนั้นเราจะสะเด็ดน้ำแล้วซับให้แห้งค่ะ ขั้นแรกนะเปิ้ลใส่น้ำนะคะและ นมค่ะลงในอ่างผสมค่ะ น้ำและนมเปิ้ลใช้เย็นๆนะคะ จากนั้นเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ยีสต์นะคะ นี่วิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลนะคะเปิ้ลเก็บ หลายๆคนถามเปิ้ลเก็บเนี่ยเปิ้ลเก็บธรรมดาค่ะนะ ม้วน <laughs> ตัดรูเล็กๆพอแล้วก็ม้วนเก็บธรรมดา ใส่ในตู้เย็นธรรมดานะคะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย ยีสต์นะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะคนให้ยีสต์ละลายค่ะ เมื่อยีสต์ละลายดีแล้วนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ สูตรนี้นะคะ ใครจะนวดมือนวดเครื่องได้หมดนะคะ นวดมือนวดสลับฟาดนะคะ แป้งก็จะหายแฉะไวแล้วก็จะขึ้นฟิล์มไวนะคะ นะ นวดเครื่องก็ดูเอาตามกำลังเครื่องนะคะ แต่ละเครื่องกำลังไม่เท่ากันนะคะ การขึ้นฟิล์มช้าเร็วก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ นวดไม้เปิ้ลใช้นวด เอาไม้ดันขึ้นลงกับขอบอ่างแบบนี้นะคะ นะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เราค่อยใส่เนยและครีมชีสนะคะ นี่ของเปิ้ลเริ่มหมดผงแป้งแล้วนะคะ นะ จะเห็นว่านี่แป้งแฉะนะคะ นะ หลังใส่เนยและครีมชีส แป้งแฉะมากขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ นวดให้เขาซึมเข้าไปในแป้งก่อนนะคะ นะ แต่ถ้าใครแฉะมากจนทนไม่ไหวนวดไม่ได้ เลยนะคะ สามารถเพิ่มแป้งได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เพิ่มเยอะมากนะคะ ไม่เกินสามช้อนโต๊ะ นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสูตรจะเพี้ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะหลังจากใส่ cream cheese และเนยแล้วนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นเยอะมากเหมือนกันนะคะ นวดไปก่อนนะคะ ค่อยๆนวดเข้าไปนะคะ แล้ว ค่อยพิจารณาเติมแป้งทีละน้อยนะคะ แต่สูตรนี้แป้งแฉะนะคะ นะ ถ้าเติมมากไปสูตรก็จะเพี้ยนนะคะ นะ นวดให้ขึ้นฟิล์มค่ะ นวดจนเขารวมกันเป็นก้อนแบบนี้ดีแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะ แป้งแฉะ นะคะ เมื่อเขาเป็นก้อนดีแล้วนะคะ โดรวมกันเนียนดี นะคะ อย่าง ยืดหยุ่นดี เดี๋ยวเราจะใส่แครนเบอรี่ลงไปนะคะ ค่ะ จากนั้นแครนเบอรี่ที่เราแช่ไว้เปิ้ลสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว ต้องสับให้เขาเข้าไปในโดนะคะ แบบนี้ ใครมีเครื่องนวดก็นวดลงไปในเครื่องเลยก็ได้นะคะ โอเค ดูให้เขาเข้ากันทั่วๆดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ เราจะรวบแล้วก็พักแป้ง เปิ้ลทาน้ำมันที่มือนะคะ เล็กน้อยนะคะ กันติดนะ เดี๋ยวเราจะรวบแป้งขึ้นมาปั้นเป็นก้อนค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลใส่น้ำมันพืชนะคะเล็กน้อยที่อ่างผสมนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาพอไม่ต้องเยอะ ลูบค่ะ การติดเท่านั้นเอง นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ช้าเร็วต่างกันบ้างนะคะ ดูให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกมาแบ่งเป็นสามก้อนนะคะ เพื่อเตรียมขึ้นรูปนะคะ อย่างที่บอกนะคะ แป้งแฉะนะคะ ใครจะโรยแป้งนวลหรือจะโรยน้ำมันพืชบางๆ ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ถนัด แล้วเอาแป้งมาชั่งน้ำหนักนะคะ ก้อนละประมาณสองร้อยกรัมนะคะ ประมาณ โอเคนะคะ ได้เท่ากันแล้วนะคะ สามก้อน จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะคลึงกลมนะคะ แล้วไล่ลมให้หมดนะคะ วันนี้เปิ้ลจะคลึงกลมแล้วก็ไปวางในพิมพ์เลยแล้วกัน นะ ไล่ลมธรรมดา เราจะคลึงกลมนะคะ นะคะ คลึงกลมพักเอาไว้ก่อน ไล่ลมให้หมดนะคะ ขนมปังจะได้ไม่เป็นโพรงนะคะ ใครจะรีดก่อนขึ้นรูปก็ได้นะ แต่ว่ามันจะคลึงกลมแบบนี้เลย ง่ายดีนะคะ จากนั้นนะคะ มันคลึงกลมหมดแล้วนะคะ ทั้งสามก้อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะวางเรียงลงในพิมพ์นะคะ นะคะ ถ้ามีตรงนี้เป็นขาดขาดเป็นปกตินะคะ ไม่เป็นไร เอาตะเข็บไว้ด้านล่างนะคะ เปิ้ลวางเรียงลงไปเลยนะคะ สามก้อน แบบนี้นะคะ ไล่ลมให้ดีนะคะ ด้านในจะได้ไม่เป็นโพรงนะคะ นี่สามก้อนเปิ้ลวางเรียงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ กดให้เขาแนบไปกับพิมพ์นะคะ นะ ด้านบนช่วงที่เป็นเอ่อ cranberry นะคะ ถ้าเขาจะเป็นรูเอ่อโดฉีก อันนี้คือปกติของเขานะคะ เพราะว่ามีแครนเบอรี่อยู่นะคะ แต่ถ้ามีฟองอากาศเจาะออกนะคะ ฟองอากาศใหญ่ๆนะคะ เจาะออกได้ค่ะ จากนั้นนะคะ พักแป้งให้แป้งขึ้นมาเกือบถึงขอบพิมพ์นะคะ เหลือสักประมาณเกือบจะหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ ค่อยเตรียมอบค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ นี่ดูจากขอบด้านข้างๆนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งเซนประมาณหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ เปิ้ลไปวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ เตรียมอบ นะคะ ก่อนอบเปิ้ลจะทาด้านบนด้วยนมนะคะ บางๆค่ะ ใครจะทาไข่ผสมนมก็ได้นะคะ แต่พอดีสูตรนี้ไม่มีไข่เปิ้ลก็เลยทาแต่นมนะคะ ทาบางๆค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเมื่อเตาร้อนได้ที่นะคะ เราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสสุกกันนะคะ นี่อุณหภูมิห้องบ้านเปิ้ลก็คือ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ เดี๋ยวเรามาเทสสุกกัน เปิ้ลจิ้มออกไปตรงกลางๆแล้วกันเนอะ ปืดลงไปนะคะ จะต้องได้ประมาณ เอ่อ เก้าสิบห้านะคะ โอเค เกิน เก้าสิบห้า นะคะ สุกดีเรียบร้อยนะคะ ทำไมจะต้องเก้าสิบห้า เพราะสูตรนี้มี cream cheese นะ ก็ให้เขาเกิน เก้าสิบ ขึ้นมาหน่อย นะคะ จะได้แบบว่าเออสุกดีเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราออกจากโถเลยค่ะ เขานุ่มมากๆนะคะ นุ่มมากๆ เดี๋ยวรอให้ขนมปังอุ่นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลากันไปก่อนนะคะ กับขนมปังแครนเบอรี่ครีมชีสค่ะ นุ่มมากๆค่ะ แล้วก็มีแครนเบอรี่นะคะ แทรกอยู่ในเนื้อด้วยนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ